สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ วันนี้พี่มี่จะไปไหนอะ
กินหมูกระทะ
ฮะ
กินหมูกระทะ
ทำไมถึงกินหมูกระทะ
หิวร้องตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
อยากกินเหรอ
อยากกินมากมาก
ขยับเออ แล้วจะไปที่ร้านไหนเนี่ยบอกคุณผู้ชมสิ
เจ๊น้อยเก้ากิโล
ไม่ใช่เก้ากิโล
ไร่กล้วย
ใช่ ชวนคุณผู้ชมไปกินด้วย
ไปกินนะอร่อยมากเลยเจ๊น้อยไร่กล้วย
ไปกินกันเลย
อยากกินคักกินแหน่ก็แม่นหมูกระทะนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ไปกันเลยนี่จ้ามาฮอดร้านแล้วเลี้ยวเข้าไปเลยจ้า ร้านอยู่แถวใดวะติก็อยู่แถวแถวบ้านนี่ล่ะจ้าแถวไร่กล้วยนี่ล่ะ ร้านเด็ดร้านดังร้านประจำของพรีมมี่เลยเนาะจ้าร้านนี้ มักหลายแซ่บหลายไปกินร้านใดก็บ่คือร้านนี้จ้า พอมาฮอดร้านแล้วเราก็เลือกโต๊ะแล้วก็เลือกออเดอร์ได้เลยเนาะค่ะ จริงๆแล้วร้านก็มีแบบสแกนสั่งเนาะจ้า จะสั่งแบบออนไลน์หรือว่าจะสั่งแบบ เอ่อ กับพนักงานโดยตรงเลยก็ได้เนาะจ้า เพิ่นละไฮโซคือหยังนี่ร้านนี้ เราก็สั่งเป็นชุดใหญ่ชุดหนึ่งเนาะจ้า แล้วก็น้ำเปล่า แล้วก็น้ำโค้กเนาะจ้า ขาดบ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ย แนวกินกับอั่น หมูกระทะนี่ก็คือน้ำโค้ก จั่งแม่นมันเข้ากันหลาย นี่และแล้วของที่สั่ง ไปก็มาแล้วเนาะจ้า อันนี้คือชุดใหญ่เนาะพี่น้อง กุ้งจุกๆไปเลย หมูเน้นๆนุ่มๆไปเลยจ้า พี่หมี่เพิ่นก็หิวหลายเด้อ ร้านนี้เขามีบริการ อ่า ไอศกรีมนะคะ ไอศกรีมฟรีนะคะ อ่า ร้านนี้บ่แม่นบุฟเฟต์เนาะจ้าพี่น้อง เพิ่นขายเป็นชุดเนาะจ้า ร้านนี้ อันนี้ก็คือชุดผักจุกๆมาเลยเนาะจ้าพี่น้อง โอ้ย แซ่บหลาย มาพี่น้องเด้อ มาเด้อมากินนำกันจ้า บรรยากาศหน้าหนาว ลมหนาวมาแล้วมันก็ต้องกินอะไรร้อนๆบรรเทาความหนาวเนาะจ้าพี่น้อง พู้นน่ะพี่หมี่เพิ่นหิวหลาย เพิ่นก็ซัดก่อนหมู่เลยจ้า ขอยิ้มหวานก่อนรับประทานแล้วกันนะคะ เลิกเรียนมาเพิ่นก็หิวข้าวหลายพี่น้อง เพิ่นบ่กินข้าว เพิ่นบ่กินขนมเลยเดะ เลิกเรียนก็ได้ เพิ่นว่าหนูจะไปกินหมูกระทะนะแม่ เพิ่นว่า พรุ่งนี้หนูหยุดหนูตื่นสายได้ พาหนูไปกินหมูกระทะหน่อยว่าซั้น คันกินกระทะ หมูกระทะยามใดนี่ มันสิกลับดึกเนาะจ้าพี่น้อง ก็สิเฮ็ดให้น้องนอนดึก แล้วก็สิตื่นสายเนาะเวลาไปโรงเรียน บัดทีนี้มื้ออื่นเป็นวันหยุดเนาะจ้า เพิ่นก็เลยขอแม่ แม่พาหนูไปกินหมูกระทะหน่อย หนูไม่ได้กินมาหลายวันหลายเดือนแล้ว เพิ่นว่า โอ้ย คนอิหยังไปมักหมูกระทะกะด้อกะเดื้อ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เบิ่งเลากิน กินเป็นตาแซ่บหลาย เยี่ยมเยี่ยมแม่เพิ่นว่า ส่วนแม่ก็สิเน้นไปเพื่อสุขภาพ แต่ว่าก่อนอื่นก็ขอชิมหมูก่อนเด้อ ลูกว่า พี่มี่บอกว่าหมูนุ่มมากแม่ว่าซั้น เอ้ย แม่ขอชิมหน่อยชิ้นหนึ่งว่าซั้น บาดทีนี้ก็สิมากิน เพื่อสุขภาพเนาะจ้า เพราะว่าพ่อกับลูกน่ะเขากินหมูเบิดแล้ว ส่วนแม่ก็ต้องกินผักเนาะจ้า เน้นผักเพื่อสุขภาพ อยากสิบอกว่าร้านนี้เนาะจ้า น้ำจิ้มรสเด็ดแฮงแซ่บมาก อร่อย ใครมากินก็ติดใจ อย่าลืมมาลองกันเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนแม่ก็สิเน้นผักจุกๆไปเลยจ้าพี่น้อง เพราะว่าบ่มีไผกินผัก มีแต่แม่กินผักผู้เดียวเนาะจ้า ผักนี่ก็สิมีผักบุ้ง ผักกะหล่ำ แล้วก็ข้าวโพดเนาะจ้า กับแครอท โอ้ย เพิ่นละให้มาชุดบักใหญ่ ถ้วยจานบักใหญ่หนึ่งเนาะจ้า ให้ผักมาแบบจุกๆเลย อิ่มๆกันไปเลย พอกินอิ่มแล้วก็สิมาเติมของหวานแหน่จักหน่อย ร้านนี้เขาก็สิมีบริการไอติมฟรีเนาะจ้าพี่น้อง ไผอยากรสใดก็ไปตักกินได้เลยเด้อ ส่วนอีหล่าน่ะบ่กินไปเบิดสี่โคนแล้วแหม อันนี้ก็บ่งบอกความอร่อยมากเลยนะคะ ไม่เหลืออะไรสักอย่างเลย
ได้เวลาเดินกลับบ้านแล้วค่ะ
ได้เวลากลับบ้านแล้วเหรอคะ
บ๊ายบายอยู่กันที่บ้าน
อร่อยไหม
อร่อย
กินอีกไหม
ยินดี
อิ่มไหมหมูกระทะน่ะ แล้วจะไปไหนต่อ
เซเว่น
อิ่มแต่จะเข้าเซเว่นซื้ออะไรอ่ะ
ขนม
ยังยังอิ่มแล้วแต่ก็ยังบ่พอ ขอแวะเซเว่นแหน่ เพราะว่าแม่สิมาทำธุระ อ่า อยู่เซเว่นเนาะจ้ะพี่น้อง ก็เลยได้พามาเข้าเซเว่นกัน เสียเงินไปอีกแล้ว ได้ของมาจุกจุกเต็มตะกร้าเลย อ่า พอดีแม่มาเฮ็ดธุระอยู่เซเว่นเนาะจ้ะ ก็เลยได้มาซื้อของกัน อันนี้คือยอดเงินที่ต้องจ่ายในวันนี้นะคะ